สวัสดีครับ มื้อนี้นิกกี้พามาเที่ยวหาดหน้าหาดป่าตองครับมื้อนี้ บรรยากาศป่าตองมื้อนี้มีสีสันครับ จากเพิ่น อ่าหยุดเชื้อเพื่อชาติว่าซั่นว่าดนเติบ ตอนนี้ทางรัฐบาลเพิ่นก็ ปลด ให้อีกล็อตหนึ่งให้ออกมา ออกจากบ้านได้ นิกกี้ก็เลยพามา มาชม บรรยากาศ ของหาดป่าตอง นี่ครับ หาดป่าตอง สีสัน บรรยากาศดีครับ มีคนออกมา รับลมทะเล หลายครับ ฝรั่งก็มาอาบแดดเด้ฝรั่ง ฝรั่งมาอาบแดดครับฝรั่งกับแดดถือกัน ฝรั่งมักแดดครับฝรั่ง ครับ หาดป่าตองเป็น หาดที่ขึ้นชื่อคนทั่วโลกหูจักครับ คนทั่วโลกหูจักหาดป่าตอง มันเป็นหาดที่สวยงาม หาดหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต หาด ทะเลภูเก็ตนี่มันจะมีหาด สวยงามหลายหาดเด้ครับ มื้อนี้ คือว่า หน้าหาดกับโรงแรมนิกี้นี่มันบ่ไกลกันย่างออกมาบ่ถึงสามนาที สามสี่นาที คันย่างไวก็ สามนาทีนี่แหละ ย่างช้าห้านาทีมาฮอดหน้าหาดครับ ให้ คนไทยเฮา เห็นบรรยากาศ บรรยากาศของ ทะเลทะเลไทย ทะเลภูเก็ต ตอนนี้ได้ข่าวว่า รัฐบาลเพิ่น มอบนโยบาย ไทยเที่ยวไทย ก็อยากให้ พี่น้องคนไทยเฮานะ โดยเฉพาะคนภาคอีสานบ้านเฮา อยากให้มา เลยจากพัทยามาหาภูเก็ตนะครับ เลยจากพัทยามาเที่ยวภูเก็ต คุ้มครับถึงจะไกลก็คุ้มภูเก็ต สวยงามอาหารทะเลก็สดๆได้ครับ บ่แพงอย่างที่คิดได้ครับ อยากให้ คนอีสานบ้านเฮา ได้มาเที่ยว ฝรั่งเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นยังมาเที่ยวเลยครับ ค่าเครื่องบินบักแพงเพิ่นยังมาเที่ยวเลย คนบ้านเฮา ก็เที่ยวได้คือกัน ยิ่งนโยบายของรัฐบาลเพิ่นให้ทุนมาเที่ยวนี่ อยากให้ คิดไว้ในใจจักหม่องนี้เด้อครับ ภูเก็ต เมืองน่าเที่ยวครับ ภูเก็ตเมืองน่าเที่ยว เชิญชวนพี่น้องเฮา ไทยเที่ยวไทยอย่าลืมเที่ยวภูเก็ตเด้อครับ